โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนะครับ DaimyoTon คลิปนี้นะครับ อ่า <laughs> สุดพิเศษนะครับ ผมจะมาเล่น หนึ่งหนึ่ง กับคนดูนะครับ ก็เป็นน้องคนหนึ่งนะครับ
Okay.
ที่ทักเฟซผมมานะครับ บอกว่าพี่ขอเล่นด้วยหน่อยนะครับ ก็คนนี้นะครับ คุณน้องแมนยูนะครับ ก็นี่ก็คือทีมของน้องเขาเลยนะครับ ก็น้องเขาค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ พูดเป็นกันเองแล้วก็สุภาพมากเลยนะครับ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราตัดไปดูในเกมกันเลยครับ
Twelve seconds later.
โอเค ก็ตัดมาในเกมแล้วนะครับ ก็น้องทีมน้องเขานะครับแมนยูนะครับ แล้วก็ทีมของผมนะครับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นศึกแดงเดือดเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ โอเคก็น้องเขานะครับมาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลของผมนะครับ สี่สามสาม Holding นะครับ โอ้โห ทีมค่อนข้างที่จะตึงกว่าน้องเขานะครับ โอเค ถ้าเกมนี้แพ้นะครับ ก็แสดงว่าผมกากนะครับ โอเค ก็เคลียร์ไปแล้วนะครับสำหรับน้องเขานะครับแมนยูนะครับ โอเค ต่อต่อบอลนะครับ โอเค จ่ายจ่ายผิดนะครับ โอเค ได้สวนนะครับสำหรับทีมผม ฮาคิมิ เมสซี่ เมสซี่เล่นกับฮาคิมิยังไง ฮาคิมิ คิมิด เมสซี่ แล้วก็มาที่จูดเบลลิงแฮม เมสซี่อีกครั้ง ยังไง เมสซี่เห็นจูดเบลลิงแฮมแล้ว โอ้โห โดนตัดบอลได้นะครับ แต่ว่ายังได้เล่นต่อนะครับสำหรับลิเวอร์พูล โอเค เมสซี่ เมสซี่มาให้จูดเบลลิงแฮมเปิดเข้าไปคันตาน่าง่ายๆเลยนะครับ โอ้โห ก็นำน้องเขาไปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ อื้อหือ เปิดมงออนไลน์จริงๆครับสำหรับผมนะครับ นี่ครับมาที่ไคจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เปิดให้คันตาน่านะครับ แปเข้าง่ายๆเลยนะครับ นำไปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ โอเค น้องเขาก็สู้ต่อนะครับ นำหนึ่งลูกนะครับ มา บอลอยู่ที่เปเป้ เปเล่ มิลิโควิสวิต แล้วก็มาที่ไข่โอเค อัลฟองโซเดวี อัลฟองโซเดวี อื้อหือ เปิดขึ้นมายังไง โอเค มองออกไปมาที่คิมิด คิมิด แล้วก็เตะสาดขึ้นมา ยังได้อยู่ เมสซี่ คันตาน่า คันตาน่าเล่นกับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ต่อไข่หนึ่ง อื้อหือ โดนแซะนิดๆนะครับ แล้วก็ต่อไข่ล้นไปนะครับ โอเค อ่า น้องเขาได้เล่นเกม เอ้ย น้องเขาได้เล่นเพลงนี้นะครับ โอเค บอลอยู่ที่เปเล่ เปเล่เล่นเช็คหนึ่งที แล้วก็ออกมาทางปีกซ้าย เอ้ย ปีกขวา ปีกขวาเปิดขึ้นมาจังหวะนี้ โมงเข้าไปแล้วนะครับ กุนโดกันนะครับ โอ้โห มิดฟิลด์ตัวรับขึ้นมาโมงนะครับ โอ้โห ก็ส่งสติกเกอร์ทักทายกันไปนะครับ บอกว่าตีเสมอแล้วนะครับพี่นะครับ โอ้โห น้องเขาก็เปิดโมงออนไลน์นะครับ อื้อหื ไม่รู้ว่าใครสอนน้องมานะครับ โอ้โหเปิดตามตำราเปียบเลยนะครับแต่วันนี้ผมก็ใช้สูตรนะใช้สูตรให้คันตาน่าวิ่งไป คิมมิดเปิดให้คันตาน่า กดสูตรไม่ติดนะครับโอเคดีเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมยังได้อยู่โอ้โห โอเคสวนขึ้นมา จังหวะนี้แมนยูสวนขึ้นมาเลนเช็คหนึ่งทียังไงโอเคตัดบอลได้ยังได้อยู่โอเคน้องเขาเล่นเล่นต่อโอ้โหต่อใครลูกชอ โอเคได้อยู่ไฮคิมิ อยู่ที่เบลลิงแฮม คันตานาไหลขึ้นมาให้เมสซี่ยังไงเมสซี่โอ้โหเลี้ยงเดียวอย่างนี้ยังไงเมสซี่ขอปั้นหนึ่งที ไม่ได้ครับ โอเคสวนขึ้นมาแล้วครับแมนโอเคตัดบอลได้ อยู่ที่ฮาคิมิฮาคิมิไหลมาให้เมสซี่ยังไงเมสซี่จังหวะนี้เปิดเข้าไปอือหือยังได้ corner ครับสำหรับลิเวอร์พูล เปเล่เปเล่เปิดขึ้นมาคันตานาโมงหนึ่งโมงไม่ได้ โมงสกัดไปนะครับสำหรับแมนยู โอเคนะครับจบไปครึ่งแรกนะครับเสมอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห น้องเขาก็ค่อนข้างที่จะตึงนะครับหรือว่าผมเล่นกากเองก็ไม่รู้นะครับโอเค มาตอนนี้บอลอยู่ที่คิมิด คิมิดเล่นกับฮาคิมิ ฮาคิมิไหลมาให้เมสซี่โอ้โหโดนตัดเอ้ายังไง โอ้โหได้บอลทุ่มนะครับสำหรับลิเวอร์พูล อ่ะมาทุ่มกับเมสซี่เมสซี่เล่นกับเบลลิงแฮม ฮาคิมิ เมสซี่ เมสซี่เปิดขึ้นไปอือหือไม่ได้ครับแล้วก็จะสวนกลับนะครับสำหรับแมนยูของน้องเขา โอเคอยู่ที่เปเล่ เปเล่เล่นกับแบ็คแฮมเหรอแบ็คแฮมเปิดขึ้นมาโอเคยังได้อยู่เอายังไงโอ้โหมิลิเตามิโอ้มิลิเตาทำอะไรของมิลิเตาเนี่ยโอ้โห โอเคได้ corner มาครับสำหรับน้องเขาโอเคเปิดขึ้นมาโอ้โห มองก็ไปแล้วนะครับสำหรับมิลิโควิดซาวิดนะครับโอ้โห ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงครับโอ้ลูกนี้นะครับมิลิโควิดซาวิดมงเข้าไปง่ายเลยนะครับตัวอย่างสูงนะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับไอตัวนี้อือหือแล้วก็มงไปนะครับ โอเคก็โดนนำไปก่อนนะครับ หนึ่งประตูต่อไอ้หนึ่งประตูต่อสองนะครับโอเคยังไม่ยอมแพ้สำหรับลิเวอร์พูลของผมนะฮาคิมิ เมสซี่ เมสซี่เล่นกับเปเล่เปเล่โอ้โหเปเล่จ่ายบอลเสียแล้วก็สวนขึ้นมานะครับสำหรับแมนยูของน้องเขายังไงดีแบ็คแฮม แบ็คแฮมเล่นกับ มิลิโควิช เปเล่ เปเล่ยังไงเปเล่มาเล่นกับโอ้โห คาราสโกคาราสโกคาราสโกจะเล่นโบโอเคยังได้อยู่ฮาคิมิ เบลลิงแฮม สวนขึ้นมาคันตาน่าไหลมาให้เมสซี่ยังไงเมสซี่หลุดเดียวขึ้นมาเมสซี่ยังไงเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนแล้วก็เปิดเข้าไปเปิดแล้วก็ยิงยิงโอ้ไม่ ไม่ยิงนะครับ โอ้โห ไม่ยิงหรือยิงไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ สวนขึ้นมาแล้วครับสำหรับแมนยูของน้องเขาอยู่ที่เปเล่ เปเล่เล่นกับคาราสโก คาราสโก fake shot หนึ่งทีแล้วก็เล่นเช็คหนึ่งทียังไง โอ้โหลีลาเยอะจริงๆครับ โอ้โห แล้วม้วนกลับมาดูเล็กอีกหนึ่งที fake shot อีกหนึ่งทียังไง โอ้โห แล้วก็จ่ายนะครับสำหรับโอเคโดนตัดบอลได้โอ้โหลีลาเยอะจริงๆนะครับสำหรับน้องเขานะครับเมสซี่ชิปขึ้นมาให้คันตาน่ายังไง คันตาน่าโอ้โหคันตาน่ายังช้านะครับ หมดแรงนะครับ โอเคยังไง เอายังได้อยู่โอ้โหมัวซัวตัวเหลงมากครับ เกมโอ้โหเกมของลิเวอร์พูลนะครับเออเหลือไปหมดแล้วครับโอ้ย จังหวะนี้เมสซี่ อ่าเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมก็หมดแรง <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็แพ้ไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับโอเคก็ขอบคุณน้องนะครับที่มาร่วมสนุกนะครับ ก็ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับผมก็คงต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ